เรียกได้ว่าทำเอาแฟนนางงามนะคะ ต่างตกอกตกใจไม่น้อยค่ะ เมื่อกลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนนั้นให้ความสนใจ หลัง เฟซบุ๊ก ของนิวนิติพงษ์นิติพงษ์ในตำแหน่ง พี ดี มิสแกรนด์ระนองนะคะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งถึงเรื่องการปลดแบมไพลิน นักร้องสาวมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ แบบฟ้าผ่า ก่อนที่ชาวเน็ตนะคะจะลือกันสนั่นว่ามีการสละตำแหน่งค่ะหลังจากเกิดข่าวลือแพร่สะพัดนะคะ ทางด้านของ พี ดี มิสแกรนด์ระนองค่ะ นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความทันทีค่ะว่า ผมในนาม พี ดี มิสแกรนด์ระนอง ขอแถลงข่าวเรื่องการปลดแบมไพลิน จากตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง ในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ เนื่องด้วยในขณะนี้ผมทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศ และมีเรื่องเอกสารสัญญาที่ต้องตกลงกับน้อง ยังไงจะรีบแจ้งนะครับ เวลาต่อมาค่ะทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะ นั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายของและในบางช่วงบางตอนนั้นก็มีแฟนนางงามค่ะ เข้ามาถามถึงกรณีที่แบมไพลินเนี่ยโดนปลดฟ้าผ่า ซึ่งทางด้านของคุณณวัฒน์นะคะ ก็ได้ตอบกลับว่าไม่ได้ปลดมิสแกรนด์ระนอง มิสแกรนด์ระนองนั้นขอลาออกเองเนื่องจากความจำเป็นในชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่ทางด้านของ Facebook แบมไพลินนะคะ นั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีข่าวปลดฟ้าผ่า โดยเธอนั้นค่ะก็ได้โพสต์ภาพล่าสุดใน Facebook นะคะ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า คืนนี้มีนัดกัน สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ แบมไพลิน X บ้านมหาเฮง แฮชแท็ก แบมไพลิน แฮชแท็ก บ้านมหาเฮง ท่ามกลางเหล่าแฟนนางงามนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook ของสาวแบมไพลินอย่างมากมาย โดยชาวเน็ตนะคะ ได้โพสต์ภาพข่าวลือการสละตำแหน่ง พร้อมกับคอมเมนต์ถามว่ายังไงอะข่าวสละตำแหน่งจริงไหม สละตำแหน่งจริงไหมคะเสียดายจัง ทั้งนี้นะคะเราต้องบอกเลยว่าเราก็คงต้องรอคอยสาวแบมไพลิน แล้วก็ทางด้านของ พี ดี มิสแกรนด์ระนองนะคะ มาแถลงข่าวชี้แจงอีกครั้งค่ะ ว่าเรื่องราวจริงเท็จนั้นจะเป็นอย่างไร